คุณเบื่อไหมกับการที่คุณคิดภาพออกแต่ไม่สามารถวาดออกมาตามที่ตัวเองต้องการได้ ไม่เป็นไรครับ พวกผมจะมาช่วยคุณแก้ปัญหาในตรงนั้นเอง เออ สวัสดีผมเคม ปัญหาที่กล่าวไปข้างต้นมักจะเกิดกับนักวาดมือใหม่ไม่มากก็น้อย ซึ่งก็มีหลายปัจจัยเลยที่ทำให้ไม่สามารถวาดภาพที่ตัวเองต้องการได้ <coughs> ดูเหมือนผมจะพูดเร็วไป ก็มีหลายเหตุผลที่ทำให้วาดออกมาไม่ได้ ประมาณนั้น แล้วมันมีอะไรมั่งล่ะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาพวกนี้ในอนาคตแล้ว คือคุณต้องใส่เดี่ยวกับมัน ปัญหาที่ต้องเจอก็ตรงตามหัวข้อเลย อยู่ที่ว่าเราวาดอะไรในตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายสัตว์สิ่งของ สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง บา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  เอาเป็นว่ามันมีเยอะมาก และนั่นก็คือปัญหาของเรา วาดไม่ได้ทำไง คำตอบนี้ง่ายนิดเดียว ฝึก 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 ฝึกไงเฮียแม่งอันนี้กูวาดไม่ได้ ฝึก ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งอันนี้กูวาดไม่ได้ ฝึก เราไปหาวิธีที่ง่ายกว่านั้นดีกว่า Reference หลายคนมักจะมองข้ามเรื่องนี้และเริ่มวาดด้วยตัวเอง ซึ่งทำให้เหล่านักวาดแรกเริ่มทั้งหลายคนหมดไฟไปตั้งแต่ต้นทางกันเป็นระนาว เพราะฉะนั้น Reference จึงเป็นพื้นฐานที่จำเป็นต่อสำหรับนักวาดมือใหม่เป็นอย่างมาก และถ้าคุณบวกการวิเคราะห์ระหว่างใช้ Reference จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะมันจะทำให้คุณเข้าใจในสิ่งที่ฝึกได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการวาดรูป และถ้าคุณทำจนรู้สึกว่าตันแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขั้นที่สองครับ Dynamic Dynamic คืออะไร Dynamic ในภาษาวงการวาดรูปแล้ว คือการวาดภาพให้ดูเป็นธรรมชาติ หรือวาดภาพให้ดูมีชีวิต ซึ่งจะทำให้ภาพวาดของเรานั้นดูมีน้ำหนักทางอารมณ์มากขึ้น จึงทำให้เสมือนว่าภาพวาดของเรานั้นมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง แล้ว Dynamic สำคัญยังไง ความพิเศษของมันคือการที่เราสามารถใช้มันในรูปแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการวาดคน การวาดสัตว์ หรือการวาดสิ่งของ background ก็เช่นกัน ทุกอย่างนั้นล้วนมี Dynamic ของมัน แล้วถ้าเราอยากใช้ Dynamic ล่ะ ทำไง ฝึกไง ฝึกสถานเดียว อะไรวะนี่แม่งโคตรยากเลยไม่ใช่เหรอ งี้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการฝึกที่มึงบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปดิ โหแม่ง scam ไว้เหี้ย ครับ ถ้าคุณไม่ได้ชอบสิ่งนี้จริงๆ คุณเลิกทำเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าปกติแล้วคุณทำอะไรไม่สำเร็จเลยเนี่ย ยินดีด้วยครับ คุณไม่มีวินัย ไม่มีเหี้ยอย่างสุดท้ายครับ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลย คือ วินัย วินัยสำคัญสำหรับทุกๆเรื่องอยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่มีวินัย เราก็ไม่มีทางทำอะไรสำเร็จแน่นอนครับ เอาจริงก็มีอยู่อีกหลายเรื่องเลยแหละที่อยากจะพูด แต่เอาไว้ไปพูดคลิปหน้าดีกว่า ส่วนเรื่องที่อยากจะพูดเนี่ยก็คงจะเป็นพวกเรื่อง anatomy การวาดฉากแล้วก็สี อืม เอาเป็นว่าไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน